มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย องค์การบริหารส่วนตำบลร่องเคาะ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลร่องเคาะทุกท่าน ได้พาบุตรหลานของท่าน เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลร่องเคาะ ในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป รับลงทะเบียนเด็กที่เข้าร่วมกิจกรรม รับคูปองอาหาร คูปองลุ้นรับรางวัลพิเศษ ภายในงานวันเด็กจะพบกับซุ้มกิจกรรมต่างๆ จากหน่วยงานราชการ มีเกม พร้อมสนุกสนานกับสไลเดอร์ และของรางวัลต่างๆ ให้เด็กที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน พร้อมอิ่มอร่อยจากอาหารขนมไอศครีม จากผู้ใหญ่ใจดี ร่วมชมการแสดงของเด็ก และลุ้นรับรางวัลพิเศษมากมายบนเวที ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน พาบุตรหลานของท่านเข้าร่วมกิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาติร่วมกันนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลร่องเคาะ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลร่องเคาะทุกท่าน ได้พาบุตรหลานของท่าน เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลร่องเคาะ ในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป รับลงทะเบียนเด็กที่เข้าร่วมกิจกรรม รับคูปองอาหาร คูปองลุ้นรับรางวัลพิเศษ ภายในงานวันเด็กจะพบกับซุ้มกิจกรรมต่างๆ จากหน่วยงานราชการ มีเกม พร้อมสนุกสนานกับสไลเดอร์ และของรางวัลต่างๆ ให้เด็กที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน พร้อมอิ่มอร่อยจากอาหารขนมไอศครีม จากผู้ใหญ่ใจดี ร่วมชมการแสดงของเด็ก และลุ้นรับรางวัลพิเศษมากมายบนเวที ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน พาบุตรหลานของท่านเข้าร่วมกิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาติร่วมกันนะครับ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมนิมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ว่าจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน